โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับก็คือวันนี้ก็มันเป็นวันอะไรวะเนี่ย <laughs> วันที่อีเวนต์ใหม่มานะครับก็ซึ่งรอบนี้มันเป็นอีเวนต์ที่น่าสนใจ พอตัวกันเลยทีเดียวนะครับก็ รอบนี้มันก็ได้มีนี่หน้ากากนักรบคาบูกิกลับเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอใส่หูฟังแป๊บนึง เอ้า อีเวนต์นี้ไม่มีเสียงเพลงเหรอก็ดีอะดิ <laughs> คือมันจะมีรูปแบบการอัญเชิญพิเศษอยู่2แบบนะครับก็มีการอัญเชิญแบบธรรมดาแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษนะครับธรรมดาก็จะใช้39เพชรส่วนพิเศษก็จะใช้59เพชรนะครับแล้วก็จะมีหินนำโชคฟรีอีกหนึ่งนะ แล้วเมื่อเรากดครั้งแรกเหมือนมันจะกดฟรีนะผมก็กดฟรีไป อ๋อมันก็จะขึ้นโอกาสเหมือนปกตินะครับว่ามีโอกาสน้อยแล้วก็ปานกลางนะครับคือตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 2,927 นะครับผมก็ไม่รู้ว่า เพชรของผมมันจะพอหรือเปล่านะครับ โอเคผมว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ39เพชรแรกโอ้โหอย่างเงี้ยคือเกลือจริงนะ โอเคครับผมว่าเราก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเรามากดที่หินนำโชคก่อนดีกว่านะ โหโอกาสน้อยทั้งคู่เลยแต่ผมว่าเปิดไปเถอะเฮ้ยได้ skin นกมาวะ อันนี้มากนะครับโอ้โหแต่มากมันก็กากอยู่ดีอะ ปานกลางโอ้โหได้ skin ตัวนี้มาเฮ้ยแล้วมันดูของได้ไหมดูได้ดีกว่ายังไม่ได้ดูโอ้โหของรางวัลมีแค่คาบูกิอย่างนี้อย่างเดียวเลยเหรอ เกินไป โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปเติมเพชรเป็นที่เรียบร้อยนะก็ซึ่งรอบที่แล้วก็เสียไป 2,900 นะครับซึ่งประมาณ 3,000 เลยแล้วกันนะครับ 3,000 เนี่ยคือมันไม่ drop เลยนะต้องบอกว่ามันไม่ drop เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็มาต่อกันรอบที่แล้วดีกว่า งั้นเราเอาแบบระดับปานกลางกับระดับมากไปเลยเนาะ ผมว่ามันน่าจะ โอกาสได้ดีกว่า เฮ้ย โอ้โห ไอดีผมบั๊กกระเป๋าวะ ดูดี เฮ้ย เกินไปเปล่า มากโอ้โหคือผมได้แต่ของซ้ำนะครับต้องบอกว่าได้แต่ของซ้ำจริงๆเลย โอ้ยเมื่อกี้มันอุตส่าห์ขึ้นมากมาเวรกรรม รีบกดไปหน่อย โอ้โหได้กล่องศพ ยุคมีแต่ไหนแต่ไหนแต่ไร โอ้โหหน้ากากเสือก็มา คือผมได้ท่าซ้ำบ่อยมากเลยอะ โอ้โหจนกว่าจะได้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะสรุปรวมนะครับซึ่งผมเสียไปในราคาประมาณ 4,600 เพชรกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงมากๆกันเลยทีเดียวนะคือมันไม่ได้สูงธรรมดานะสำหรับผมผมว่ามันเกือบสูงอะแต่ limit ของผมที่ทำอีเวนต์ส่วนมากมันก็อยู่ประมาณ 5,000 เพชรอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่เกินนี้โอเคครับผมว่าเดี๋ยวผมจะมาลองใส่หัวคาบูกิเล่นกันดีกว่านะผมก็แบบมาแต่งตัวในธีมนี้เลยนะครับเกี่ยวกับแบบ พวกแนวคาบูกิอ่ะทั้งกางเกงและรองเท้านะให้มันแบบดูเข้าธีมหน่อยนะแล้วก็มีดาบด้วยเกี่ยวกับความเชื่ออะไรประมาณนี้เลย <laughs> มีคนตามมาดู <laughs> คงจะอยากถามมาซิว่าเสียเพชรเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าไม่ได้ถูกแน่นอนน้อง โคตรแพง แต่ก็เท่เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับหัวคาบูกิอันนี้
A few moments later.
โอ้โหมาถึงหัวตี้ก็โอ้โหให้ลงเมืองเดือดเลยเหรอ <laughs> โอ้โหตอนนี้เราก็มาลงหอนาฬิกากันเลยนะครับโอ้โหกลับอีกไม่รู้กี่ตี้นะ 3-4 ตี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมมีแค่ MP ที่0ปืนเดียวเอง แต่ผมอยากได้ปืนระยะไกลนะครับที่มันซูมยิงไกลๆได้นะโอ้โหสวยเจอ MP5 ถือว่าเข้ามืออยู่ โหถ้าใช้มีแต่ MP ที่0คือเราไม่สามารถยิงระยะไกลได้นะครับต่อให้ระยะใกล้เราจะได้กินแต่คือ อย่างว่าลงเมืองเดือดมันก็ต้องแบบขอปืนไกลก่อนนะ <laughs> ผมว่าลองไปฟาร์มข้างล่างดีกว่าไหมเผื่อจะไม่มีคนหรือเปล่า เฮ้ยเจอคน แตกหนึ่ง โอ้โห ดีนะครับเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีของอะไรนะผมมีเกาะหนึ่งไงเกาะหนึ่งบรรเทาทุกข์ <laughs> ถือว่ายังโชคดีนะครับที่มีเกาะหนึ่งนะแล้วก็ตาล่างสังหารที่ได้แค่หมวกแต่ไม่ได้เกาะเวรกรรมเฮ้ย โอ้โหได้ยิงเพื่อนเราเหรอเกินไปเปล่า หลบไปก่อนนะน้อง ผมบอกเลยคือตอนนี้ผมแบบโคตรจนยานะก็อย่างว่านะครับ คือถ้าผมไม่ได้ตาล่างสังหารนะโอ้โหถือแบบโคตรแย่เลยนะ เพราะของต้นเกมที่เราเล่นน่ะมันหายากมากนะครับสำหรับ เมืองนี้ สามศพ โอ้โหมีทั้งข้างบนทั้งข้างล่างแต่ผมว่าข้างล่างน่าจะได้กินว่ะ เดี๋ยวโอ้โหโดดลงอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิน้องโอ้โหระยะไกลก็มีอีกนะครับคิดแค่มันกี่ตี้กันมาแน่วะเนี่ย ซ้ำหิวคิวอะ <laughs> ขอซ้ำก่อนแล้วกันเอาชิบหายแล้วเพื่อนโดน ไม่เป็นไรเพื่อนเราโคไปให้โอ้โหคือเมื่อกี้ผมกะจะวิ่งแบบวิ่งหนีนะวิ่งหนีไปหายาแล้ว <laughs> แต่ประเด็นคือแบบมาพอดีนะเฮ้ยเสียงข้างบนยังอยู่เลยนะครับน่าจะมีอีกตี้อ่ะผมว่าตี้เมื่อกี้ที่คิวไปก็ได้น่าจะได้แค่ตี้เดียว โอ้โหเดือดจัดๆนะเมืองนี้ คือที่ผมไม่อยากกดคนเดียวคือผมก็นั่นแหละครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราก็แค่มาเฉยๆนะมาเฟี้ยวๆฟ้าวๆ มะพร้าวแก้วไปเรื่อยตามสเต็ปของคาบูกิโนหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่โนหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยมียาไหมเนี่ยอุ้ยเก็บเสียงสวย กับลูกระเบิดผมว่าข้างบนมีคนวะต้องเจอระเบิดแฟลชผมหน่อยวะ นี่ไงระเบิดแฟลชใส่ตัวเองเอาชิบหายใครมาวะเนี่ย เฮ้ยคือผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะเมื่อกี้ แตกไปซะน้อง ชุบกันไปแล้วกันพี่ขอหาตรวจยาก่อน ระเบิดก็เอาวะจังหวะเนี้ย โอ้โหอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะเฮ้ยแต่ผมไม่งงเมื่อกี้บ้างเลยแสดงว่าเขาน่าจะวิ่งมาอีกทางนะเฮ้ย โอ้โหไม่ได้กัญชาเลยทีนี้เวรกรรมเลือดก็ไม่มี ตึงไปไหนไม่ได้วงฟ้านะเนี่ย แต่ทำไมเขาไม่ลงวงฟ้ากันหรือเขาลงวะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าผมให้หัวตี้ผมโดดนะครับแต่ก็มาลงหอนาฬิกาก็ถือว่าเอาเรื่อง โอ้เจอคนอีกแล้วชิบหายละ เลือดแค่นี้ โอ้โหยืนนิ่งกันน็อกหนึ่ง คิดว่ามีย่าพี่กลัวน้องพี่มี ปืนระดับเลเวล7นะ โธ่ คือตอนนี้ผมต้องการยามากเลยวะ มียาปะเนี่ยคนเนี้ย โอ้โหไม่มีอะไรเลย <laughs> กากเหมือนกันเลย จะเกินไปหรือเปล่าถ้ายาจะไม่มีขนาดนี้ แต่ผมก็ได้ยามาแล้วนะครับไม่ต้องห่วง ดีนะไปโฉบมาได้ต้องเล่นสายโฉบ
A few moments later.
โอ้โหตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะ ฟาร์มเต็มอิ่มแต่ไม่รู้ทำไมไม่มีเกาะสักที <laughs> ไม่เคยเจอเกาะเลยยัดเข้ โอ้โห เมืองใหญ่จริงมะนี่เมืองบวกจริงมะนี่ อ้าวได้เล่นดิ โหมีคนเดียวผมว่าจะไหวอยู่อะ โอ้โหมาไปก่อนละกัน เดี๋ยวเจอปืนเวล7อะรู้จักเปล่า MP ที่สุดไองูอะ แตกหนึ่ง ดีเลยอุ้ยเจอเกาะพอดีเลยวะเย็ดเข้ถือว่าแบบได้ดั่งใจนะครับ โคตรดีเลยเอาเกาะมาเสิร์ฟให้ถึงที่ทั้งทีที่เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้เอง ดีเกิน โอ้โหคนก็มาไม่พักมาไม่พักไม่หย่อนเลยสำหรับเกมนี้มันมีชุบชีวิตนี่ว่ะลืม เล่นนานก็ลืมเหมือนกันเลยเนี่ย คือผมเจอคนบ่อยมากเลยไปเมืองไหนก็เจอนะครับก็เหมือนเจอเมืองละคน เพื่อนน่าจะไหวอยู่มั้งมาร์กไว้ให้แล้วอะ เฮ้ยจะไม่ไหวได้ไงวะ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่ก็ถือว่าเราแบกเองแล้วกัน โอ้โห จังหวะนี้ ถือว่า พร้อมนะครับอุ้ย บนเขายิงวะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องหลบแล้วกันเดี๋ยวเจอไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่มาแล้วน้องน้องไปไหนพี่มาแล้ว come on come on ไหนว่าตัวเมื่อกี้ที่ยิงไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย หนีไปแล้วเปล่า หรือไปเมืองเขตวะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถ้ายิงผมเขาว่าน่าจะเฝ้ารอนะเขาไม่น่าจะแบบอยู่อย่างเงี้ย ใต้ร่มผ้าก็ไม่มี <laughs> ไม่ใช่ใต้ร่มผ้าใต้แคมป์แต่ไม่รู้ว่าผมเห็นจุดสีแดงๆที่เมืองนั่นแหละเขตวิมาสกิผมว่าผมต้องมีส่วนร่วมสักหน่อยแล้วจังหวะเนี้ย ซ้ายก็ไม่มีนะบนภูเขาเดี๋ยวโดนซ้อน โอ้โหมีไอวอลมีคนวิ่งเฮ้ยน่าจะเยอะว่ะ เพราะมันอยู่ใกล้ที่ชุบด้วยหรือเปล่าเฮ้ยแต่ที่ชุบมันก็หายไปแล้วนะ โอ้โห sniper ด้วย อย่าให้เผลอแล้วกันสักคนน่ะ จะล่าคิวซะหน่อย เฮ้ยยืนเฉยโอ้โหไม่ติดหัวนะครับ แต่ติดตัวแต่ก็ได้คิวเหมือนกัน <laughs> อ้าวโถ เมื่อกี้เพื่อนโดนเข้าหลังแต่ผมไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่านะแต่เพื่อนเราคิวไปแล้วนะครับน่าจะมีคนเดียวมั้ง มาแบ็คหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนตายเหลือต้อง17คน วงก็เหลือแค่นี้แต่คนก็เยอะไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เยอะเกิน เบอร์3ทำอะไรด้ะ นอนเลย เกินไปหรือเปล่า โอ้โหเบอร์2เนาะเบอร์2น่าจะไม่เล่นนะครับคือผมไปชุบมาแล้วนะอุตส่าห์เสียบัตรเสียตังค์เสียเหรียญนะซื้อมาแต่เขาก็ไม่เกิดไม่ยอมเกิด เขายืนเฉย ผมว่าน่าจะมีอยู่สัก2ตีอ่ะ 2-3 ตีอ่ะเดาๆนะ เนี่ยอยู่ขอบวงนี่แหละกินฟรีแต่ข้างหลังกำลังจะกินเราเหมือนกันนะ <laughs> แต่ดีนะครับที่ผมมีเก็บเสียงมันเลยสบายหน่อย ไม่แตก เหมือนยิงได้ตลอดอ่ะลูกนี้น่าจะเล่น FVD ต่อไหม ไม่งั้นป่านนี้น่าจะโดนอยู่โอ้โหโดนหัวนะน็อกหนึ่ง โอ้ยังเหนื่อยโอ้โหต้องวิ่งกลับไปชุบเพื่อนนะเนาะ <laughs> เราจะไม่ทิ้งนาย เพื่อนหรือแฟนวะนะโอ้โหวิ่งอย่างไวเลย ตายวอด้วย แต่ผมว่าหลังเราเพื่อนน่าจะไหวอยู่นะเพราะเพื่อนเราก็ไม่ธรรมดานะครับ เบอร์1อะเล่นแบบโคตรได้อะ เฮ้ยเบอร์1หรือเบอร์3วะ ไม่ <laughs> รู้วะ น่าจะเบอร์1นะน่าจะเบอร์1น่าจะไม่จำผิดหรอก โอ้โห ทำได้เพียงแค่มองอะ คือมันยิงยากมากเลยนะครับ ผมพยายามดึงแล้วนะ เนี่ยถ้ายิงอย่างนี้ก็ยิงไม่โดนอีกอะแต่เพื่อนเรายิงเราก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ติดหัวด้วยเวรกรรม ทำอะไรไม่ได้สักอย่างแต่ต่อได้โอ้โหน็อกหนึ่ง ไม่แตก เฮ้ยตายยากแท้ อยู่นอกวงแล้วมันสนุกไหมเล่า โอ้โหกลางวงด้วยนะยอมตายวงนะผมว่าการให้ผู้สาวสักหน่อยละกัน โอ้โหตอนนี้ก็น่าจะเหลือ10คนก็รวมผมก็เหลือ7คนนะครับทั้งหมดก็คือผมได้คิวไปแค่ตัวเดียวเองนะตัวหรือ2ตัวก็ไม่รู้เองเมื่อกี้ก็ถือว่าแบบไม่คุ้มเลยนะครับคือแบบเฮ้ยแต่มีลูกกระสุนเพิ่มไม่เป็นไรถือว่าดีเลย คือแบบโคตรเซ็งเลยนะครับช็อตเมื่อกี้คือแบบต่อไปเยอะมากนะแต่ไม่ค่อยได้คิวแต่ตัวเนี้ยไม่พลาดนะครับ โหเพิ่งหนีลบมาเลยมั้งแสดงว่าวิ่งเข้าหมอกได้ดิถ้างั้นน่ะยัดเข้ไม่ใช่วิ่งเข้าหมอกวิ่งเข้าวงพูดผิด <laughs> คนอะไรวิ่งเข้าหมอกวะ แตกซะโอ้โหรอบนี้ได้2ตัวถือว่าโอเค โอ้ยมีอีกว่ะ เพื่อนเราจัดการแล้วเพื่อนเราก็ไม่ได้ธรรมดานะครับก็น่าจะสบายๆไปสำหรับเกมนี้สำหรับชุดนี้ผมว่าแต่งชุดแบบผมก็เอาเรื่องอยู่นะผมว่าโคตรเท่เลยนะชุดคาบูกิอ่ะ แต่คือก็นานๆมันจะมานะครับสำหรับเซตนี้ แต่ก็ถามว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะชุดนี้ผมบอกเลยคือมันก็ไม่ได้ถูกแบบถูกนะผมบอกเลยชุดนี้ ต้องพูดแบบย้ำเลยนะ <laughs> แต่ถ้าคนดวงดีมันก็ก็น่าอิจฉาแหละแต่ถ้าคนแบบ ถ้าราคาตามหลักแบบไม่ใช้ดวงก็ผมว่า ขั้นต่ำก็น่าจะ 5,000 เพชรไว้ก่อนนะควรจะมีไว้ เผื่อเกินไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แต่ถ้าได้ก่อนก็ถือว่าดีไปนะครับ มันก็ยิงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยข้างนู้นนะแต่มันก็น่าจะจบอะผมว่าผมไหวอยู่ละ เพราะผมมีเบอร์หนึ่งไงเบอร์หนึ่งแม่งโอ้โหยิงคมนะทำเป็นเล่นไป จะไปไหนจ๊ะ โอ้โหไปทั้งคู่เลย ขอสักคิวได้ไหมเพื่อนสวย เอ้าจบแล้วเหรอ จบแบบงงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดคาบูกิก็ผมว่าก็ค่อนข้างเท่พอควรเลยนะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ